อยากจะพูดภาษาอังกฤษให้ได้เหมือนกับคนอื่น แต่ไม่รู้จะพูดอย่างไร แม้แต่ทักทายก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทักทายอย่างไรดี ดูคลิปนี้สิครับ รับรองว่าช่วยคุณได้แน่นอนครับ
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.
Hi guys ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ง่ายๆกับสตางค์อังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ thank you วันนี้นะครับสตางค์จะพาทุกคนไปเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับคำทักทายภาษาอังกฤษที่ฝรั่งใช้ทุกวัน ถ้าคุณนะครับดูคลิปนี้และนำคำศัพท์ที่ได้เรียนจากวันนี้ไปใช้รับรองว่าคุณสามารถพูดกับฝรั่งได้ทุกคน และสามารถใช้ได้ทั่วโลกเลยครับ จะมีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยครับ เราจะมาเริ่มจากคำทักทายภาษาอังกฤษแบบไม่กำหนดช่วงเวลานะครับ เริ่มจากคำแรก hello hello แปลว่าสวัสดี เป็นคำทักทายสุภาพทั่วไปครับ ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยและทุกสถานการณ์ด้วย ตัวอย่างประโยคเช่น Hello may I speak to Charlie please Hello may I speak to Charlie please ประโยคนี้แปลว่า สวัสดี ฉันขอคุยกับเชอรี่หน่อยได้ไหม ส่วนคำว่า hi คำนี้นะครับ แปลว่าหวัดดี เอาง่ายๆ เป็นคำทักทายที่ใช้กับคนที่เราแบบสนิทสนมนะครับ อย่างเช่นเพื่อน พ่อแม่ หรือว่าจะเป็นพี่น้องในครอบครัว บางครั้งก็ไม่ต้องใช้ในสถานการณ์ที่เป็นทางการมากนักครับ ตัวอย่างประโยคเช่น Hi Billy you look more handsome today. Hi Billy you look more handsome today. ประโยคนี้แปลว่าหวัดดีบิลลี่ วันนี้คุณดูหล่อขึ้นนะ หรือจะเป็นคำว่า hey แปลว่าหวัดดีเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นคำทักทายที่คล้ายกับ hi แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้กับเพื่อนฝูงมากกว่า ตัวอย่างประโยคเช่น Hey you guys where are you going? Hey you guys where are you going? ประโยคนี้แปลว่าหวัดดีพวก จะไปไหนกัน นี่ก็คือคำทักทายในภาษาอังกฤษแบบไม่กำหนดเวลานะครับ ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งแบบกันบ้าง เป็นคำทักทายภาษาอังกฤษแบบกำหนดตามช่วงเวลากันบ้าง เริ่มจากคำแรก good morning good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้า ใช้ได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเที่ยงครับ ตัวอย่างประโยคเช่น Good morning welcome to your new school. Good morning welcome to your new school. ประโยคนี้แปลว่า สวัสดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนใหม่ของคุณ หรือถ้าจะเป็นเวลาตอนบ่าย เราจะพูดว่า good afternoon good afternoon แปลว่า สวัสดีตอนบ่ายครับ ใช้ได้ตั้งแต่หลังเที่ยงไปจนถึงเย็น ตัวอย่างประโยคเช่น Good afternoon did you have lunch? Good afternoon did you have lunch? ประโยคนี้แปลว่า สวัสดีตอนบ่าย คุณกินข้าวเที่ยงหรือยัง หรืออีกหนึ่งคำ good evening good evening แปลว่า สวัสดีตอนเย็น ใช้ได้ตั้งแต่ค่ำๆจนถึงดึก ตัวอย่างประโยคเช่น Good evening to all our clients. Good evening to all our clients. ประโยคนี้แปลว่า สวัสดีตอนเย็น ลูกค้าทุกท่าน ส่วนคำนี้ good night good night ไม่ได้แปลว่า สวัสดีตอนกลางคืนนะครับ คำนี้แปลว่า ราตรีสวัสดิ์คำว่าสวัสดีตอนกลางคืนเนี่ยก็คือ good evening นั่นแหละครับ ตัวอย่างในการใช้คำว่า good night เช่น good night see you again in the morning good night see you again in the morning ประโยคนี้แปลว่า ราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่ตอนเช้า นี่ก็คือการทักทายภาษาอังกฤษนะครับ มีทั้งแบบกำหนดเวลาแล้วก็ไม่ได้กำหนดช่วงเวลา คุณผู้ชมก็สามารถนำไปใช้ได้ให้ถูกตามสถานการณ์นะครับ และสตังค์จะขอวัดว่าคุณเข้าใจมากน้อยแค่ไหนกับ Today's Quiz quiz ในวันนี้นะครับจะมีโจทย์ ห้า ข้อ ให้คุณผู้ชมได้เติมคำทักทายที่ถูกต้องกับบริบทของประโยคนั้น จะมีความท้าทายแค่ไหน และคุณจะได้กี่คะแนนใน quiz นี้ ไปทำพร้อมๆกันเลยครับ ข้อที่ หนึ่ง blah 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 may I speak to your boss blah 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 may I speak to your boss ประโยคนี้แปลว่า blah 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 ฉันขอคุยกับเจ้านายของคุณได้ไหม เลือกข้อไหนดีครับ ระหว่าง A hello หรือ B hey สามวินาทีเลือกคำตอบให้ถูกต้องกับประโยคนี้ครับ The answer is A hello เพราะคุยกับเจ้านายต้องมีความสุภาพนั่นเองนะครับ Hello may I speak to your boss ข้อที่สอง blah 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 my friends how are things blah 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 my friends how are things ประโยคนี้แปลว่า blah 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 เพื่อน เป็นไงบ้าง เลือกข้อ A hello เลือกข้อ B hi สามวินาทีเลือกคำตอบให้ถูกต้องกับโจทย์นี้ครับ The answer is B hi เนื่องจากว่าคุยกับเพื่อนนะครับ ก็สามารถใช้คำนี้ได้ Hi my friends how are things ข้อที่สาม blah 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 did you sleep well last night blah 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 did you sleep well last night ประโยคนี้แปลว่า blah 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 เมื่อคืนคุณนอนหลับสบายดีไหม เลือกข้อไหนดีครับระหว่าง A good morning หรือ B good afternoon สามวินาทีเลือกคำตอบให้ถูกต้องครับ The answer is A good morning Good morning did you sleep well last night ข้อที่สี่ blah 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 what did you study before having lunch blah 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 what did you study before having lunch ประโยคนี้แปลว่า blah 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 ก่อนกินข้าวเที่ยงคุณเรียนอะไร A good morning หรือ B good afternoon สามวินาทีเลือกคำตอบให้ถูกต้องครับ The answer is B good afternoon Good afternoon what did you study before having lunch และข้อสุดท้าย blah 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 Jenny sleep well blah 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 Jenny sleep well ประโยคนี้แปลว่า blah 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 Jenny ฝันดีนะ เลือกข้อไหนดีครับระหว่าง A good morning หรือ B good night สามวินาทีเลือกคำตอบให้ถูกต้องครับ The answer is B. Good night. Good night, Jenny. Sleep well. หวังว่าหลายคนนะครับน่าจะเข้าใจการใช้คำทักทายในภาษาอังกฤษในสถานการณ์ต่างๆ กันเป็นอย่างดีนะครับ อย่าลืมนะ สามารถนำหกคำนี้ไปใช้กับชาวต่างชาติเพื่อเป็นการทักทายเริ่มต้นได้เลยนะครับ หากคุณชอบการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆ แล้วก็ใช้ได้จริงแบบนี้นะครับ แล้วอยากจะเรียนต่อ แนะนำว่าไปที่ สาม ช่องทางนี้ครับ สตางค์มี YouTube Facebook และ True ไอ ดี แค่คุณผู้ชมครับ ค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว เป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ คุณจะเจอวิดีโอเรียนภาษาอังกฤษฟรีร้อยกว่าวิดีโอให้คุณได้เรียนทุกที่ทุกเวลา รับรองว่าภาษาอังกฤษของคุณจะดีขึ้นแน่นอน ในครั้งหน้าสตางค์จะพาทุกคนไปเรียนภาษาอังกฤษกับอะไรนั้นต้องติดตามให้ได้ใน episode ต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ bye
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.